ให้เปิดประตูแห่งความคิดทั้งหมด ปล่อยให้ในช่วงเวลานี้เป็นตัวของคุณหมอเอง เสมือนย้อนเวลากลับไปสู่วัยเด็ก ทำตัวเหมือนเด็กๆ ปลดปล่อยความวิตกกังวลและความเครียดต่างๆออกไปให้หมดทั้งสิ้น เพราะเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจและร่างกายของคุณหมอเอง ไม่ต้องกังวลใจว่าการหายใจของคุณหมอเมื่อสักครู่นี้จะหายใจครบสิบครั้งหรือไม่ก็ตาม ให้คุณหมอฟังคำพูดของผมต่อจากนี้ไป ให้กำหนดจิตตามคำพูดของผมด้วย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั่วร่างกายตั้งแต่ศีรษะจนจดปลายเท้า ในขณะที่กล้ามเนื้อผ่อนคลายนั้น ให้จิตสำนึกของคุณหมอผ่อนคลายตามไปด้วย เมื่อคุณหมอง่วงหรืออยากจะหลับปล่อยใจให้สบายสบาย ให้หลับหรือเข้าภวังค์ไปเลย ไม่ต้องกังวลใจหรือสนใจ เพราะจิตใต้สำนึกนั้นมีพลังถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะรับฟัง และรับรู้ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาแทน และเก็บเครื่องมือเพื่อปฏิบัติตามได้เอง หมอไม่ต้องสนใจสิ่งอื่นใดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเสียงแอร์ เสียงพัดลม หรือเสียงใดๆ ทุกเสียงที่ได้ยินนั้นจะเป็นเสียงที่ช่วยกระตุ้นให้คุณหมอได้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เพิ่มเป็นอีกสิบเท่า และคุณหมอจะได้ยินเสียงของผมเท่านั้น เมื่อจิตตจิตสำนึกนั้นพร้อมที่จะหลับก็ขอให้หลับไปเลย ต่อไปนี้ขอให้จิตใต้สำนึกขึ้นมา ขึ้นมาควบคุมความคิดของคุณหมอเอง และถ้าหากว่าพร้อมที่เราจะเปิดการสนทนา ขอให้จิตใต้สำนึกนั้น ส่งสัญญาณให้ผมรู้ด้วยการผงกหัว ครับหมอพร้อม จิตใต้สำนึกพร้อม ผมอยากให้จิตใต้สำนึกลองดูซิว่า คุณจิตใต้สำนึกนั้น จะสามารถติดต่อสื่อสาร และบอกผมด้วยว่าสิ่งต่างๆที่คุณหมอสามารถสื่อสารได้นั้น ที่ดาวน์โหลดข้อมูลของคุณหมอลงมา จากข้างบนนั้น เป็นความรู้พิเศษ ที่ส่งตรงมาจากพระเจ้าถูกไหมครับ คุณหมอได้ยินผมใช่ไหมครับ จิตใต้สำนึกได้ยินนะครับโอเคครับขอบคุณครับ วันนี้จะเป็นวันที่ผมจะเชื่อมคุณหมอต่อเข้าไปให้กับ พลังที่มาจาก สวรรค์ นะครับเพราะผมเองเชื่อแน่ว่าคุณหมอมีพลังจิตที่จะสามารถเชื่อมต่อตรงนั้นได้ และสิ่งที่คุณหมอมีอยู่ในตัวนั้น ผู้ที่จะสามารถรักษา และปรับให้คุณหมอได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ก็คงไม่มีอะไรที่จะพ้น และดีไปกว่าฤทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้าจากเบื้องบนเท่านั้น ผมอยากให้หมอ ลองสำรวจดูว่า สิ่งที่คุณหมอเคยเห็น และสิ่งที่คุณหมอสามารถรับได้นั้น ขณะนี้มีแสงอะไรที่ลงมาจากสวรรค์บ้าง ผ่านคุณหมอออกมา มีแสงสีทองลงมาใช่ไหมครับคุณหมอครับ หมอเห็นแสงสีทองลงมาจากข้างบนสาดส่องลงมาเต็มห้องนี้ ถูกไหมครับ เพราะแสงสีทองที่คุณหมอจะเห็นนั้นจะเป็นแสงที่จะทำการบำบัดคุณหมออยู่ในขณะนี้ เป็นแสงแห่งความโปรดปราน เป็นแสงแห่งความ ชื่นชมยินดีที่พระเจ้าปลดปล่อยลงมา เพื่อที่จะทำการบำบัดคุณหมอในวันนี้ ด้วยสติปัญญาด้วยความนึกคิดด้วยความรู้ของคุณหมอนั้น จากนี้เป็นต้นไป พระเจ้าจะใช้คุณหมอทำการงาน เพื่อที่จะเป็นการปลดปล่อย เป็นการปลดปล่อยความรู้ของพระองค์ผ่านคุณหมอลงมา เพื่อที่จะให้ทุกคน ให้มนุษย์ทั้งหมด มนุษยชาติทั้งหมดนั้นได้รับรู้ถึงความอัศจรรย์ ด้วยหนังสือต่างๆที่คุณหมอนั้น ได้เคยเขียนไว้ ได้เคยสร้างไว้ เมื่อประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันนี้ก็แล้วแต่ในหนังสือที่เรียกว่าโชคดี ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นั้น เสมือนหนึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังตรัสผ่านคุณหมอ มาให้กับ ประชาชนทั่วไปให้กับมนุษย์ทั้งหลาย ที่ไม่ได้รู้จักกับพระองค์ให้รู้จักกับพระองค์ เพราะสติปัญญาที่คุณหมอได้สำแดงออกมาผ่านหนังสือต่างๆเหล่านั้นนั้น เป็นการสำแดงถึงสติปัญญาที่คุณหมอมีเป็นพิเศษ ที่พระองค์ทรงประทานลงมา จิตใต้สำนึกนั้นที่อยู่ในตัวคุณหมอนั้นขณะนี้ จะเป็นผู้เชื่อม ให้คุณหมอสามารถติดต่อ ได้รับ สัญญาณ จากพระเจ้า ผ่านพระเยซูคริสต์ลงมาอย่างชัดเจนขึ้น เพราะเหตุว่า ไม่มี อำนาจใดที่จะมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่า อำนาจของพระเจ้าที่จะผ่าน ลงมา ผ่านคุณหมอลงมาได้ สิ่งต่างๆที่คุณหมอได้สั่งสมมาและสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ประทานให้กับคุณหมอ แม้ว่าคุณหมอจะไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ประทานมาก็แล้วแต่แต่คุณหมอรู้ว่าอันนั้นคือฤทธิ์อำนาจอันนั้นเป็น สัญญาณเป็นสติปัญญาพิเศษที่คุณหมอได้รับลงมา ฉะนั้นในชีวิตการงานต่างๆของคุณหมอจึงได้ก้าวหน้าเดินรุดหน้า อย่างที่หาคนที่จะ เปรียบไม่ได้ ดังเช่นเดียวกับกษัตริย์โซโลมอน ที่เมื่อพระเจ้าถาม กษัตริย์โซโลมอนขอพระเจ้าเพียงอย่างเดียวคือขอสติปัญญา และในที่สุดและกษัตริย์โซโลมอนนั้น จึงมีสติปัญญามีความพระปรีชาสามารถ ในการที่จะ เข้าใจผู้คน มีความสามารถในการที่จะทำอาณาเขตขยายอาณาเขตต่างๆของพระเจ้าออกไป รวมทั้งเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งที่สุด ในแผ่นดินโลกในเวลานั้นด้วย ซึ่งทุกวันนี้สิ่งต่างที่คุณหมอ สั่งสมมาและคุณหมอได้รับมานั้น ก็เป็นสติปัญญาทั้งหมด ที่ได้มาจากพระเจ้าทั้งสิ้น ต่อไปนี้ผมจะให้ คุณหมอได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมา แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ก็เป็นเสมือนหนึ่งเป็นอาวุธ เป็น สิ่งที่ เชื่อม ระหว่างพระเจ้ากับคุณหมอ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น จะได้สามารถที่จะ รวบรวมให้คุณหมอได้มี สมาธิ กลับมา เป็นหนึ่งได้อีกครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกัน พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็จะสามารถช่วยคุณหมอ ปกป้อง พยันตรายต่างๆหรือ สิ่งต่างๆที่แปลกปลอม หรือสิ่งต่างๆที่เป็นลบ ที่เข้ามากระทบชีวิตของคุณหมอ เพราะ สิ่งเหล่านั้นหรือที่เรียกว่าผีมารซาตานนั้น รับรู้ว่าคุณหมอ กำลังจะเข้ามาสู่แผ่นดินของพระเจ้าเต็มตัว ด้วยการรับรู้และตระหนักรู้ ทั้งนี้เพื่อที่จะ เป็น อาวุธหรือเป็นเครื่องมือที่พระเจ้าจะใช้คุณหมอต่อไป ในการประกาศ พระเกียรติคุณ และนำผู้คน เข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้านอกจากจะเป็นความรู้แล้ว ก็จะได้รับความรอด เป็น รางวัล อีกด้วย ต่อไปนี้ ขอให้คุณหมอได้รวบรวมสติทั้งหมด เพื่อที่จะเชื่อมต่อ กับสิ่งที่พระเจ้า กำลังที่จะ ประทานให้กับคุณหมอ และผมเชื่อแน่ว่า อีกไม่ช้าไม่นานนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะพาคุณหมอขึ้นไป ข้างบนไปเยี่ยม อาณาจักรของพระเจ้าเช่นเดียวกับ ที่ได้ยินในวิดีโอเมื่อกี้ อันนั้นเป็นสิ่งที่ สามารถเกิดได้เป็นสิ่งที่ เราเรียกว่าเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติหรือ supernatural ซึ่งมีแต่พระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะทำได้ เพราะ ด้วย ความ เมตตาและเป็นผู้สร้าง โลกใบนี้และมนุษย์ทั้งหมดนั้น พระเจ้าเองก็เป็นห่วงมนุษย์ที่พระองค์ได้สร้างขึ้น เพราะที่ผ่านมา เนื่องจากความบาปของอาดามและอีฟที่ทำไว้ในสวนอีเดน ทำให้มนุษย์ทั้งหมดนั้นได้ตกลงมาในความบาป เพราะไปเชื่อ เจ้าผีมารซาตานหรือที่เราเรียกว่า งูร้าย เพราะงูร้ายตัวนั้น เป็นทูตสวรรค์ ที่ทำการทรยศพระเจ้าและก็ถูกพระองค์ ไล่ลงมาจากสวงสวรรค์หรือที่เรียกกันว่าราซาลัส ซึ่งเขาเองก็นำเอาทูตสวรรค์หนึ่งในสามลงมาด้วยพร้อมกับเขา แต่ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในชีวิตของคุณหมอนั้นพระเจ้ากำลังจะเปลี่ยนแปลงทั้งหมด พระเจ้ากำลังจะเจิมคุณหมอ เพื่อเป็นภาชนะ ที่พระองค์จะสามารถ นำความรอดมาสู่ผู้คนได้ ด้วย คุณวุฒิ ด้วยวัยวุฒิ ด้วยชื่อเสียงต่างๆที่คุณหมอได้สั่งสมมาตลอดชีวิตของคุณหมอ คุณหมอได้ทำความดีให้กับประเทศนี้อย่างมากมาย ได้ช่วยเหลือผู้คน อย่างมากมาย แต่ต่อจากนี้ไป ทุกมือทุกสิ่งที่คุณหมอจะแตะต้องนั้น จะกลายเป็นผลงาน ที่จะช่วยให้ผู้คน สามารถเข้าใจชีวิตนี้ และเดินทางต่อไป ได้อย่างถูกต้อง เช่นเดียวกับที่พระองค์กำลังทำในตะวันออกกลางโดยการพาพวกมุสลิม ที่เข้ามา รู้จักกับพระเจ้าได้รับความรอด และทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ใช่เพียงความรอดอย่างเดียวเขาจะได้มี ความ สามารถที่จะอยู่ในแผ่นดินโลกนี้ได้เช่นเดียวกับว่ามีสวรรค์ จากข้างบนลงมาอยู่ในแผ่นดินโลกหรือที่เราเรียกว่าสวรรค์บนโลกใบนี้ด้วย ต่อไปนี้ ขอพระองค์ ได้เสด็จลงมา เจิมคุณหมอ ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองเพื่อที่ว่า พระองค์จะได้สามารถประทาน ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณหมอต้องการนั้นเพื่อหมอจะสามารถ รวบรวมสติปัญญา สามารถที่จะสามารถดำเนินการ ดาวน์โหลดข้อมูลของพระองค์มา และทำออกมาไม่ว่าจะเป็นรูปของหนังสือ หรือในรูปของวิดีโอต่างๆ ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับเมตตาของพระองค์ ที่มีต่อคุณหมอ เพราะว่าด้วย สิ่งที่คุณหมอได้ทรงสร้างมาตลอดชีวิตคุณหมอนั้นก็เป็นประจักษ์พยาน อย่างมากมายแม้ว่าคุณหมอเอง จะไม่ได้รับเชื่อจากพระเจ้าเป็นทางการ แต่ลูกก็เชื่อว่าด้วยฤทธิอำนาจของพระองค์ ด้วยสิ่งต่างๆที่อัศจรรย์ พระองค์สามารถพาคุณหมอนั้นขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ และสำแดงพระองค์เองให้คุณหมอได้เห็น และรับเชื่อจากพระองค์โดยตรง ขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ในความรักในความเมตตาในความปราณีของพระองค์ที่มีต่อคุณหมอ เราก็เชื่อว่า วันหนึ่งข้างหน้า คุณหมอจะเป็น ปากเสียง เป็นกายของพระองค์ที่จะทรงทำให้ทุกคนได้ประจักษ์ และรับรู้ถึงความรัก ของพระองค์ อันยิ่งใหญ่เพราะสิ่งเดียวที่พระองค์ลงมา และให้กับโลกใบนี้ก็คือความรัก โดยพระองค์ยอมสละ พระบุตรของพระองค์เองก็คือพระเยซูคริสต์มาตายที่กางเขน เพื่อที่จะไถ่บาปมนุษย์ทุกคน รับเอาความบาปผิด ที่มนุษย์ทั้งมวลได้ทำผ่านอาดัมและอีฟนั้นไปไว้ที่ใต้พระบาทของพระองค์ ทำให้คนที่มาอยู่ใน ร่มเงาของพระเยซูคริสต์นั้นหรือที่เรียกว่าผู้ชอบธรรมนั้น ทำให้พระองค์สามารถเห็นคนคนนั้นผ่าน ร่มเงาของพระเยซูคริสต์หรือผ่านพระองค์เองทำให้ผู้นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีบาป อีกต่อไป ไม่ว่าคนนั้นจะทำบาปมายังไงก็แล้วแต่ ทันทีที่เขาเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของพระเยซูคริสต์มาอยู่ใต้ร่มเงานั้น เขาบาปนั้นก็จะถูก ละเว้น และบาปนั้นก็จะถูกทำให้ เป็นสีขาวดังหิมะ ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพร หมอ ด้วย พระสิริของพระองค์ด้วยแสงที่คุณหมอได้เห็น ว่าห้องนี้ มีแสงสีทองที่พระองค์ทรง ส่องลงมา ทำให้ตรงนี้เป็นบริเวณนี้เป็นที่สำหรับในการบำบัด ให้สมกับที่เป็นที่ลูกเรียกว่าเป็น God Healing Place ด้วยขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ หมอรู้สึกยังไงครับ
ขึ้นมา โอ้ย
หมอได้รับสัมผัสจากข้างบน ได้รับใช่ไหมครับ
กำลังไหลมา
เอาอะไรมาโอเคครับคุณเดี๋ยวผม ถอยให้พระเจ้า มันมีการเจอมากนะฮะ
รัศมีออกไป ออกไปถึงทั่วตึกเนี่ย
ครับครับเป็นแสงทองเป็นรัศมีออกไปทั่วตึกเลย ครับ
ขยายไปเรื่อยๆ
ครับครับก็คุณหมอรับได้อยู่แล้วนะฮะเป็นแสงที่พระเจ้าเป็นความโปรดปรานที่พระเจ้าใส่ลงมา
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ ครับ ตอนนี้คุณหมอรู้สึกยังไงครับ มีสันติสุข
ผมรู้สึกว่ามัน เซลล์ผมมันถูกฟอก
กำลังฟอกเซลล์ให้คุณหมออยู่
ครับ
ครับโอเคขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ไอ้อัศจรรย์ที่กำลังจะเกิดกับคุณหมอ
ทั่วไปหมดเลย
ครับ ครับ
ออกไปถึงถนนนะ
ครับครับ
เต็มท้องฟ้า
ครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณหมอสำหรับความโปรดปราน หมอมีอะไรจะขอพระเจ้าคุณหมอขอเลยนะครับด้วย ในขณะที่มีการเจิมอย่างนี้